ครับก็สวัสดีเพื่อนๆและ FC ที่ติดตามทุกท่านนะครับ กริดไทอินเวอร์เตอร์ตัวสีเงินรุ่น 1,000 วัตต์ ตัวนี้อาการเปิดไม่ติดนะครับ ก็ผมลองจ่ายไฟ DC เข้าที่ตัวเครื่องนะ พอจ่ายไฟเข้าไปนะครับ จะเห็นว่ากระแสผม limit ไว้ที่ 3 แอมป์เนี่ยกระแสไหล 3 แอมป์เลย แรงดันไม่ออก แสดงว่าตัวเครื่องมีการช็อตอยู่ทางฝั่ง DC ก็เลยเปิดไม่ติดนะครับ ก็คาดว่า MOSFET ภาค converter น่าจะช็อตนะครับ เลยทำให้เครื่องเปิดไม่ติดเนาะในส่วนของทางฝั่ง AC เนี่ยก็ยังไม่ทราบว่าช็อตหรือเปล่า เพราะว่าไอตัวนี้ไม่มีไฟสถานะ AC นะครับ เดี๋ยวเราแกะตัวเช็คดูนะว่ามีเสียหายส่วนไหนบ้างนะครับครับก็ทางฝั่ง AC ตรวจเช็คแล้วฟิวส์ไม่ขาดเนาะทางฝั่ง AC ไม่มีปัญหา ส่วนทางฝั่ง DC Converter มี MOSFET ตรงตำแหน่งนี้ช็อตอยู่นะครับมันทำงานคู่กัน 2 ตัวนะ ก็ตัวนี้ช็อตก็เปลี่ยนตัวนี้ด้วยนะครับ มันเป็นคู่หูกันทำงานร่วมกัน ก็อีกตัวหนึ่งเดี้ยงไปแล้วก็เปลี่ยนทั้งคู่เลยนะฮะก็เดี๋ยวเปลี่ยน MOSFET 2 ตัวนะครับโอเคครับ เปลี่ยน MOSFET เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวมาทดลอง run เบื้องต้นดูนะครับ ว่าตัวเครื่องจะสามารถ run ผลิตไฟได้ปกติหรือเปล่า ป้อนไฟ DC ที่ 42 โวลต์ limit กระแสไว้ที่ 3 แอมป์ตัวเครื่องสามารถ run ได้แล้วเริ่มผลิตไฟออกมาแล้วแต่ดูเหมือนว่าจะไม่ปกตินะครับ กินกระแสอยู่ที่ 0.6 แอมป์ผลิตวัตต์ได้แค่ 20 วัตต์ไฟ run สถานะ running นี่นะได้แค่ 20 วัตต์ อาการลักษณะนี้มันเหมือนภาค op amp มีปัญหา ภาคควบคุมกระแสทาง converter มีปัญหาเนี่ยไม่ขึ้นแล้วนะ อยู่ประมาณ 0.6 แอมป์ผลิตได้ 20 วัตต์เดี๋ยวลองเช็คดูก่อน Op Amp มันจะมี IC Op Amp ที่ทำหน้าที่ในการควบคุมกระแสเนาะ มันเหมือนกับ มีปัญหาเนี่ย IC Op Amp จะเป็นตัวนี้ นะครับ ตัวนี้จะมีตัว VR เกือกมี R เกือกม้า เหมือนมันจะมีปัญหาเนาะR เกือกม้ามัน โอ้ R เกือกม้ามันมีปัญหานะครับมันเป็นสนิม จนมันหลุดออกมาเลย นี่นะฮะ ก็ VR เกือกม้าตัวนี้ น่าจะทำหน้าที่ในการจำกัดกระแสนะครับ ทีนี้ ตัวมันเป็นสนิมจนไอตัวปรับเนี่ยนะครับมันหลุดออกมาเลย ก็ เดี๋ยวต้องถอดออกมาไม่รู้ว่าใช้ค่าเท่าไหร่ เดี๋ยวอาจจะต้องใส่ตัว ต้านทานแบบฟิกค่าก็ได้เนาะ ตัวนี้เขาไว้จำกัดกระแสไม่ให้ กริดไท run เกินสเปคนะครับซึ่งสเปคระบุไว้ที่ 1000 วัตต์ ตัวนี้ก็จำกัดไว้ประมาณ30 แอมป์เนาะ โอเคนะมัน run ที่มัน run ได้แค่20 วัตต์นะฮะตัว VR จำกัดกระแสตัวนี้มีปัญหาเดี๋ยวเปลี่ยน นะครับเดี๋ยวแกะออกมาทำการ วัดค่ามันแล้วก็ จริงๆมันวัดไม่ได้อะเพราะว่าไอ้ตัวปรับมันหลุดไปแล้ว นะครับก็เดี๋ยวดูจาก รุ่นอื่นนะฮะตัวอื่นลองดูว่าเขาใช้ค่าเท่าไหร่นะครับเราใส่แบบฟิกค่าเข้าไปแทนก็ได้ ตัว ต้านทานของเดิมที่เป็นแบบปรับค่าได้ ค่าความต้านทานอยู่ที่ 10K แต่ว่าไม่รู้ว่าเขาปรับไว้เท่าไหร่อันนี้ไม่ทราบเพราะว่าตัวมันเสียไปแล้วนะครับ ผมเอาตัวต้านทานแบบ ฟิกค่ามาใส่นะโดยบัดกรีใส่ระหว่างขานี้กับขานี้เนาะ ตัวต้านทานที่นำมาใส่เนี่ยมีค่าความต้านทานอยู่ที่ครึ่งหนึ่ง ของตัวต้านทานของเดิมนะครับที่ใส่คืออันนี้คือค่า 5.1K นะครับประมาณครึ่งหนึ่ง ก็ถามว่า มันมีผลอะไรตัวต้านทานตัวนี้นะครับ ถ้าเราใส่ค่าต่ำเกินไป ตัวกริดไทมันจะทำงานเกินสเปคในกรณีที่เราเอาแผงมาใส่เยอะๆอย่างสเปคเขาระบุไว้ที่ 1,000 วัตต์ เราใส่แผงเข้าไปเยอะๆมันอาจจะทำงาน 1,200 วัตต์ 1,300 วัตต์เพราะว่าตัวต้านทานตัวเนี้ย ที่ทำหน้าที่ในการ limit กำลังวัตต์ค่ามันต่ำเกินไปนะครับ แต่ว่าถ้าค่ามันสูงเกินไปนะฮะมันก็จะผลิตไฟได้ไม่เต็ม 1,000 วัตต์นะครับกรณีที่เราใส่แผงเกิน 1,000 วัตต์ ถ้าเราใส่ค่าความต้านทานที่สูงเกินไป มันอาจจะผลิตได้แค่ 500 600 เต็มที่แล้วไม่ไปแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ ทีนี้ผมใส่ค่าครึ่งหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวลองดูว่า ต้องลองดูก่อนว่ามันจะผลิตได้เต็มหรือเปล่าเนาะแต่ลองเบื้องต้นดูก่อนว่า วัตต์จะออกปกติหรือเปล่า ลองดูมาอีกทีหนึ่ง เริ่มรันแล้วเดี๋ยวดูกำลังวัตต์ ผม fix limit กระแสไว้ที่ 3 แอมป์ต้องได้อยู่ที่ราวๆ100 วัตต์106 วัตต์เห็นไหมครับ ตอนนี้ตัวกิจไฮดึงกระแส ปกติแล้ว ดึงอยู่ที่ 3 แอมป์ได้อยู่ที่ราวๆ100 วัตต์นะ105 106 วัตต์นะครับ ตอนนี้โอเคทำงานปกติแล้ว ซึ่งในตอนแรกมันได้แค่ 20 วัตต์เพราะว่าตัวต้านทาน ที่จำกัด กระแสเนี่ยมันเสียนะฮะ ก็ เดี๋ยว ต้องลองที่กำลังวัตต์สูงๆอีกทีหนึ่งนะครับถ้ามันรันได้ไป ขึ้นไปถึง 500-600 วัตต์เนี่ยก็แสดงว่าโอเคค่านี้ใช้ได้ แต่ทีนี้ถามว่ามันจะผลิตเกินสเปคไหมก็อันนี้ไม่ทราบนะแต่ว่าลูกค้าใช้งานเนี่ยก็ต้องรู้ว่ากิจไฮอินเวอร์เตอร์ 1,000 วัตต์ ท่านก็ไม่ควรที่จะให้มันทำงานเกินสเปคนะครับสัก 500-600 วัตต์เนี่ยก็ถือว่ากำลังดี นะ โอเคเดี๋ยวประกอบก่อนนะครับ เดี๋ยวประกอบแล้วเดี๋ยวมา test ที่กำลังวัตต์สูงๆอีกทีหนึ่งดูว่า ภาค converter ที่เปลี่ยน MOSFET ไปจะมีปัญหาอะไรไหมแล้วก็ไอตัวต้านทาน fix กระแสเนี่ยที่ทำหน้าที่ในการ limit กระแสเนี่ยมันจะโอเคไหมนะครับ โอเคครับประกอบเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวมาทดลองที่กำลังวัตต์สูงๆ กระแสที่ 18 แอมป์แรงดัน 42 โวลต์ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะผลิตไฟได้ ถึง 600 วัตต์หรือเปล่า ตอนนี้เริ่มรันแล้วดูกำลังวัตต์ 614 วัตต์ เรา600 วัตต์นะครับ แสดงว่าโอเคตัวกริดไฮอินเวอร์เตอร์ทำงานได้ปกติ ตัวต้านทานที่เราเปลี่ยนเข้าไปก็โอเคนะครับ สามารถกริดไฮสามารถผลิตไฟได้เต็ม ตามที่เราจ่ายกระแสเข้าไปเนาะก็คือ 18 แอมป์นะแรงดัน 42 โวลต์ก็ได้ราวๆ600 วัตต์นะครับ ก็ โอเคสรุปนะฮะ กริดไฮ อินเวอร์เตอร์ 1,000 วัตต์ตัวนี้ตัวสีเงินตัวนี้นะครับอาการก็คือเปิดไม่ติดนะ อาการ ที่ลูกค้าส่งมาซ่อมเนี่ยนะครับเปิดไม่ติด เพราะ MOSFET ภาค converter ช็อตนะครับพอเปลี่ยน MOSFET ไป2ตัวพอเปิดติดแล้วตัวเครื่องสามารถ run ได้แล้ว ปรากฏว่าผลิตไฟได้แค่20 วัตต์นะฮะผลิตไฟได้แค่20 วัตต์ ตรวจเช็คปรากฏว่าตัวVR limit กำลังวัตต์เนี่ยมันมีปัญหานะครับมันเสียพูดง่ายๆนะฮะ ก็แก้ไขโดยการเปลี่ยน ใส่ตัวต้านทานแบบค่าคงที่นะครับ ใส่ ค่าความต้านทานอยู่ที่ 5.1K ก็ตัวกริดไฮก็สามารถรันได้ปกตินะผลิตไฟปกตินะครับ ก็โอเคครับสำหรับ งานซ่อมคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับเนื้อหา ในคลิปผิดพลาดประการใด ขออภัยไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ